อืม
ความแตกต่างอยู่ที่นิวคาสเซิลไม่ได้ลุ้นแชมป์เพราะฉะนั้นเพราะนั้นแรงกดดันไม่ได้เยอะนิวคาสเซิล
อ่า ถ้าคุยอย่างตรงไปตรงมานะอ่า
อ่า อ่าถามแฟนบอลนิวคาสเซิลเอ็ดดี้ฮาวเจ้าของทีมเป้าหมายอยู่ที่ไหนอ่ะเป้าหมายแท้จริงนะ
โอเค อืม อืม อืม
ไม่ได้เอาแบบเพ้อฝันถ้าเป้าเป้าหมายเพ้อฝันก็ต้องเป็นแชมป์ลีก
อืม อ่าแน่นอน
แต่ปัจจุบันคุณลุ้นอะไร top four
โอเค
top four คุณวนเวียนได้อยู่ตรงนี้ เท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบแต้มไง
กลับมาที่ตรงมาตรฐานเดิม
ตอนนี้คุณจะแพ้คาบ้านมาสองนัด
อืม
เดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยน จุดหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยงานมันยากขึ้นเพราะไม่มีศูนย์หน้ายิงประตู
อ่า อ่ามันมีช่วงเวลาตรงนั้นอืม
อีซักเนี่ย อีซักเนี่ยมา top form ซีซั่นที่แล้วด้วยอยู่มาพักหนึ่งปรับตัวได้แล้ววอเตอร์มาเดอร์เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ดีแต่เป็นศูนย์หน้าอีกสไตล์หนึ่งอีก feel หนึ่ง
อืม อืมอืม
ถ้าเอาวอเตอร์มาเดอร์มาปักอีซักมาปักแม่งคนละเรื่องเลย
อืม
คนละสไตล์ความถนัดคนละแบบ เพราะฉะนั้นวิธีเล่นเกมรุกก็ต้องเปลี่ยนไป
อืม อืม
คุณเห็นไหมล่ะว่าวอเตอร์มาเดอร์เดี๋ยวมันไปเอาบอลม้วน
มาละลงมาเชื่อมนู่นเออ
พักพิงก็ว่า ปีกเปิกเนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นอีกถูก
ที่เคยเล่นกับอีซัก กลางสามตัวที่เคยเล่น
ถูก
พอเป็นวอเตอร์มาเดอร์ก็ต้อง ปรับเปลี่ยน
เปลี่ยนอีก
คุณแทงให้มันไปมันวิ่งตีคู่ไปพอมันจับบอลได้ปุ๊บ มันไม่มีความเร็วที่จะหนีเซนเตอร์ มันก็ต้องม้วนกลับมาพอมันม้วนกลับมาแล้วใครจะมาเล่นกับมัน
วนกลับ ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้คือรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องไปทำความเข้าใจกัน
อยู่ในช่วงการปรับจูนเหมือนกัน
ใช่
อ่า
จุดหนึ่งเนี่ยที่ นิวคาสเซิลจะกลับมาได้เนี่ยในยุคเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคือ character นักบอล
ใช่
ช่วงไหนที่เข้าเบรกเนี่ย สิบนัดไม่แพ้ก็มี
วัดได้หมดอืม
ชนะห้านัดรวดก็มีเพราะอะไรหัวจิตหัวใจ
อืม
character ตรงเนี้ยที่เวลาคุณไปซื้อนักบอลคุณเอาแบบนี้มา เวลามันเกิดสถานการณ์แบบเนี้ยแพ้แบบไม่น่าแพ้ แพ้นาทีสุดท้าย แพ้ติดกันสองนัดแพ้คาบ้านเนี่ยไอ้นักบอลที่คุณซื้อมาหัวใจแม่งโตๆเนี่ย
อืม
มันจะมัดใจรวมกันเล่นให้คุณ คุณดูนิวคาสเซิลเล่นให้เอ็ดดี้ฮาวเล่นสีเสื้อนิวคาสเซิลอ่ะ
อืม อืมอืม
แม่งวิ่งจนหมดน่ะ
อืม
ตายคาสนามมันก็เอา คุณเอานักบอลแบบนี้มา
อืม
เดี๋ยวมันเจอวิกฤตเดี๋ยวมันจะกลับมาได้
จงเชื่อมั่นว่ามันผ่านได้
ใช่ มันอยู่ขั้นตอนที่คุณเลือกมา
มันผ่านได้
คุณไปไล่ดูแต่ละตัวไม่มีตัวไหนไม่เอาเลยนะ
จริง
บวกทุกตัว
บวกลูกตัวเออ
ไม่มีไม่เอา แล้วถ้าเดือดพร้อมกันเนี่ยชนะได้ทุกทีม
เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นห่วงนิวคาสเซิลอยู่ที่ว่าเขาจะจูนติดเมื่อไหร่
อืมหือ
เพราะศูนย์หน้าโวเตอร์มาเดอร์มันไม่ใช่มันไม่ใช่ศูนย์หน้าถล่มประตู
เข้าใจ
มันเป็นศูนย์หน้าจังหวะฝีมือ คุณต้องเติมศูนย์หน้าตัวยิงประตูมาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนกลิ่นแล้วก็ขยับในจังหวะที่
เออ อืมอืม
คุณต้องการประตูแล้ว สมมุติว่าคุณเอาโวเตอร์มาเดอร์ออก แล้วคุณโดนตีเสมอเนี่ย คุณจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่ลงไปยิงประตู แต่นี่คุณไม่มีคุณมีโอซูล่าผมว่ามัน
เบาไป
คลาสมันยังไม่ถึง
อืม